คฤหาสน์ที่ไทย เป๊ก เศรณี หวานฉ่ำสม่ำเสมอจริงๆสำหรับคู่รักดังอย่างเพลงชนม์ทิดาอัศวเหม ลูกสาวสุดรักของนักการเมืองดัง เอชนสวัสดิ์อัศวเหม และนักร้องสาวตู่นันทิดาแก้วบัวสาย ที่ตอนนี้เป็นนายกอบจ.สมุทรปราการ และนักธุรกิจหนุ่มเป๊ก เศรณี ชาญวีรกุล ทายาทนักการเมืองดังอนุทินชาญวีรกุล ที่ก่อนหน้านี้ไปเป็นทหารรับใช้ ล่าสุดเป๊ก เศรณีไปทำหน้าที่ทหารรับใช้ชาติครบหนึ่งปี และถึงเวลาปลดประจำการ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศระหว่างไปฝึกทหารพร้อมทั้งเขียนข้อความว่า ลาแล้วรั้วทหารเสร็จสิ้นภารกิจการรับใช้ชาติระยะเวลาหนึ่งปีเต็ม ขอบคุณสำหรับมิตรภาพสำหรับความทรงจำที่ดี แล้วพบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ เป็นลูกชายหล่อโปรไฟล์ดีจริงๆสำหรับเป๊ก เศรณี ลูกชายคนเล็กของอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรมว.สาธารณสุข ดีกรีหนุ่มเก่งนักเรียนนอก และยังเป็นหวานใจของเพลงชนม์ทิดา ลูกสาวของแม่ตู่นันทิดาอีกด้วยค่ะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับประวัติเป๊ก เศรณี หนุ่มหล่อโปรไฟล์ดี ดีกรีนักเรียนนอกจากอังกฤษคนให้มากขึ้นสักหน่อยค่ะ เป๊ก เศรณีเป็นลูกชายคนเล็กของอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และนอกจากนั้นเขายังเป็นหลานของชวรัตน์ชาญวีรกุล อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข นอกจากนั้นเขายังเรียกว่าเป็นหนุ่มเก่งเจ้าของธุรกิจ เพราะเขานั้นเป็นผู้ก่อตั้งซิโนไทย ส่วนตัวของเป๊ก เศรณีนั้น ศึกษาทางด้านเศรษฐศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และที่สำคัญในวัยเรียนของเขาใช้เงินเพียงแค่วันละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น แบ่งเป็นค่าอาหาร ห้าสิบ บาท และค่าจอดรถอีก สี่สิบ บาท หลังจากนั้นก็บินลัดฟ้าไปศึกษาต่อด้านการบริหารที่ลอนดอน เพื่อนำมาใช้ดูแลกิจการที่บ้าน ในชีวิตส่วนตัวของเป๊ก เศรณีนั้นเขาเป็นคนที่ชื่นชอบการออกกำลังกายมากๆ แถมยังมีกีฬาโปรดอย่างขับเครื่องบิน ขี่ม้า กีฬาทางน้ำ และอื่นๆอีกมากมาย และนอกจากนั้นเขายังเป็นหวานใจของเพลงชนม์ทิดาอัศวเหม ลูกสาวคนเก่งของตู่นันทิดา แก้วบัวสายอีกด้วยค่ะ ซึ่งหลายคนรอลุ้นข่าวดีและงานวิวาห์ว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหน เรื่องแต่งงานทางผู้ใหญ่เขาปล่อยเป็นหน้าที่ของเราเลย คือสำหรับเราเราขอให้ทุกอย่างลงตัวก่อนนี้ก่อน อยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราสามารถออกมาสร้างเนื้อสร้างตัวให้แข็งแรงมากพอ และรู้สึกมั่นใจว่าเราสามารถดูแลเพลงได้จริงๆ ถามว่ามีคิดคร่าวๆไว้สักกี่ปีแล้วตัดสินใจแต่ง สำหรับเราคือเวลาเราคบใครที่คาบเกี่ยวช่วงวัยรุ่นถึงวัยทำงาน การให้ความมั่นคงมันเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งเรายังมีอะไรอีกเยอะในช่วงชีวิตที่ต้องจัดการ ต้องทำก่อนเราจะแต่งงาน อย่างคุณแม่ตู่นันทิดาก็บอกเราว่าไม่ต้องรีบ แค่ไม่ใช่ว่าแม่เขากีดกันนะ คือแม่เขาบอกว่าเห็นด้วยกับพวกเราทั้งสองคนที่จะหางานทำ หาประสบการณ์ในชีวิตสร้างเนื้อสร้างตัวให้สมบูรณ์ก่อน ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางทีมงานนะคะ